ร้าน Gaming Lab ร้านไก่ตันเกม AA กับ Fish และยังมีเกมอื่นๆอีก แถมทางร้านยังเติม Robux แท้ให้ใน ID เพื่อให้รหัสไม่โดนกุญแจ แทบไม่ต้องกังวลเรื่องโดนกุญแจ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นเหมือนแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยสำหรับพี่ๆน้องๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือเปลืองค่าเน็ตก็ตาม UgPhone ช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท แต่ถ้าเรายิ่งซื้อแพ็คหลายวันก็ยิ่งถูกเข้าไปอีก ตัวแพ็กเกจแนะนำอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเท่าตัวนี่แต่เราจะได้สเปคที่แรงกว่าถึง 3 เท่าตัวเลย ซึ่งตัว MVP อาจจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่านะครับ ใครที่สนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ใต้คลิปไว้ได้เลย เอาละเราวันนี้จะมาสอนวิธี AFK ประตู Void ซึ่งประตู Void เนี่ยเป็นประตูที่สุ่มธาตุนะจ๊ะ ใครที่อยาก AFK ผ่านง่ายๆ ก็จะแนะนำให้เป็นตัวธาตุมืดกับธาตุแสงเป็นหลัก เพราะว่าเกมนี้ตัวธาตุมืดธาตุแสงแทบจะไม่แพ้ทางอะไรเลยโอเคนะ แล้วก็ถ้าใครไม่รู้ว่าจะเอาตัวธาตุมืดธาตุแสงอะไรไปดีก็นี่ตามนี้เลย ช่อง Dark Light ตัวพวกนี้เท่าที่ดูมาใช้ได้หมดเลย แต่ถ้าให้ดีเน้นไปทางธาตุมืดจะดีที่สุด ว่าประตู tier 6เป็นธาตุแสงหรือสุ่มก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ประตูเขาบอกว่าสุ่มหมดก็เน้นธาตุมืดกับแสงไว้แล้วกันนะใครมีตัวธาตุมืดธาตุแสง ดีๆก็เอามาใช้ได้หมดเลย ตอนแรกกะจะทำแบบว่าไม่ใช้กอลลี่ แต่กังวลว่า tier 6มันอาจจะยากก็เลยเอากอลลี่ใส่มากันเหนียวไว้ดีกว่า มีแค่ Extreme Boost โกโจตัวเดียวก็น่าจะผ่านแล้วนะ เพราะว่าตัวนี้นี่น่าจะเป็นตัวที่โกงสุดในเกมแล้วตอนนี้โกโจ boost เนี่ยแทบไม่ต้องใช้กอลลี่เลยเผลอๆเก่งกว่ากอลลี่บางตัวอีก แล้วก็อย่าลืมใส่โซให้ตัวละครด้วยนะจ๊ะ ถึงมันจะดูไม่ค่อยสำคัญก็เถอะแต่ก็ใส่ไปดีกว่าไม่ใส่ ช่วยได้เยอะอยู่ โอเคเดี๋ยวขอย้ายจอไปอีกจอหนึ่งแป๊บหนึ่งอ๋อแล้วก็ประตูหายังไง ประตูหาจาก merchant merchant จะเกิดจากตรงนี้ นี่ เดี๋ยวจะเข้าไปอธิบายทีละปุ่มให้ฟัง ปุ่มที่ 1 เป็นเลือกไอดอล2 3 เป็นวาง แล้วก็ 4 เลือกโรบิน 5 6 เป็นวาง ตัวเงินสามารถวางตรงไหนใน map ก็ได้ แล้วแต่สะดวกเราเลย แล้วก็ปุ่มที่ 7 8 9 จะเป็นขวาสุด อันนี้ที่วางไว้ด้านหลังเพราะว่ากันเหนียวเผื่อเป็น short range หรือ speedy อันหลุดนี่เห็นไหมมันก็จะวิ่งมา แล้วก็ 10 11 12 เป็นวางโกโจ โกโจนี่คือคีย์หลักสำคัญเลย ถ้าใครไม่มีก็อย่างที่บอกใช้ตัวอะไรแทนก็ได้ แล้วก็หน้าถัดไป 13 เป็นเลือกซองจินวู 14 15 เป็นวาง ก็คือวางขวาล่างของจอเหตุผลที่วางไว้ขวาล่างก็คือให้ทรงตีมอน พยายามให้ทรงมันอยู่ใกล้มอนที่สุดเพราะว่าเผื่อมันจะได้ตีแล้วมันเสกลูกออกมาช่วยชนได้ แล้วก็ 16 17 18 เป็นลูฟี่วางไว้ขวาบนเรียงกันเลย3ตัว หรือจะใครจะวางตรงนั้นเรียง4ตัวเลยก็ได้นะ ไม่ติดได้เหมือนกัน แล้วก็ปุ่ม 19 จะเป็นเปิด Unit Manager ก็เรียงเลย 20 21 22 อัปเกรดตรงนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน ปุ่ม 23 24 ก็จะพิจารณานิดนึง เพราะว่าบางทีเราอาจจะเจอประตู Tower Limit ก็มันวางได้แค่ 5 ตัว พอวาง 5 ตัวนี่มันจะเป็นอย่างนี้ เราก็เลยต้องวางให้มันเป็นตรงกับอัปเกรด auto พอดีเป๊ะแล้วพอเราวางตัวที่ 6 เผื่อด่านไหนมันไม่มี auto Tower Limit เราก็สามารถวางตัวที่ 6 ได้เลย แล้วมันก็จะอัปเกรดให้เหมือนกัน กันเหนียวให้ แล้วก็ปุ่ม 25 จะเป็นหน้าถัดไปหน้าสุดท้ายแล้ว ปุ่ม 25 ก็จะเป็นอัพตัวสุดท้าย หรือถ้าใครกลัวว่าแค่นี้ตัว damage แรงไม่พอสำหรับซองจินวูนะ ก็ตั้งปุ่มอีก3ปุ่มไว้เรียงเลย แถวล่าง แต่ที่ไม่ได้ตั้งไว้เพราะว่า damage แค่นี้มันก็เหลือๆแล้ว ไม่น่าต้องใช้เยอะขนาดนั้น ส่วนปุ่มพวกนี้เดี๋ยวจะอธิบายทีละปุ่มรอให้เกมจบกัน ปุ่ม 26 เนี่ยจะเป็นปุ่มเลือกประตูอ่ะเดี๋ยวรอให้บอทตายกันปุ่ม 26 จะเป็นกดเลือกประตู 27 จะเป็นกด confirm ส่วน 28 จะเป็น view portal 29 เป็นเลือกประตู 29 เนี่ยเราควรวางในตำแหน่งที่ประตู void เราอยู่นะ ใครที่มีประตูอื่นๆก็ระวังไว้ให้ดีๆ และปุ่ม 30 จะเป็นกด enter ปุ่มนี้ก็ 30 ก็ระวังไว้ดีๆว่าอย่าให้ไปโดน dash run หรือ emote อะไรอย่างนี้ แล้วก็ 31 เป็น enter portal จบแล้วแค่นี้ เดี๋ยวเล่นให้ดูตาหนึ่งแล้วกันนะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีลูกหมู3ตัวอาศัยอยู่กับแม่หมูในบ้านหลังเล็ก ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องออกจากบ้านไปและเรียนรู้ที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง แม่หมูจึงเรียกลูกหมูทั้ง3ตัวมาใกล้ๆลูกๆที่รัก ได้เวลาที่พวกหนูจะต้องออกไปเผชิญโลกกว้างแล้ว จงไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะนะ แต่อย่าลืมล่ะ ไม่ว่าพวกหนูจะทำอะไร ต้องทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด นี่คือวิธีเดียวที่ดีที่สุดในการอยู่รอด ทั้งรู้สึกเศร้าหน่อยๆและตื่นเต้นหน่อยๆ ลูกหมู3ตัวก็บอกลาแม่หมู และออกเดินทาง หลังจากนั้นสักพักหนึ่งพวกเขาเจอพื้นที่ที่ที่เขาสามารถสร้างบ้านอยู่ได้ ลูกหมูตัวสุดท้องมุ่งมั่นที่จะสร้างบ้านด้วยฟางให้ได้ เขาคิดว่านี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดสำหรับการสร้างบ้าน เขาจะได้มีเวลาเหลือมากมายไปเล่นสนุก เจ้าตัวเล็กสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยในวันเดียว เขาตะโกนหาลูกหมูตัวอื่น
นี่ทุกคน ฉันเสร็จแล้วนะ
ๆ ลูกหมูตัวโตจึงมาดูบ้าน
โอเค แต่บ้านหลังนี้มันไม่มั่นคงเอาซะเลยนายจะป้องกันตัวเองจากหมาป่ายังไงล่ะ
ลูกหมูตัวสุดท้องไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของพี่ชาย
ไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ได้ อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ลูกหมูตัวกลางตัดสินใจสร้างบ้านจากไม้ เขาเก็บกิ่งไม้มาจากในป่าเพื่อสร้างบ้านไม้หลังเล็กๆ บ้านเขาใช้เวลาสร้างทั้งหมด3วัน บ้านหลังนี้ดูมั่นคงมากกว่าบ้านที่ทำจากฟางนิดหน่อย ลูกหมูตัวโตเดินมาหาเขา
น้องชายที่รัก นายทำได้ดีมาก แต่นี่ดูไม่ปลอดภัยเลยนะ บ้านหลังนี้จะป้องกันเจ้าจากหมาป่าได้เหรอ
ลูกหมูตัวกลางตอบ
ไม่ต้องห่วง บ้านนี้ปลอดภัยมาก โอเค อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ในระหว่างที่ลูกหมู2ตัวกำลังมีความสุขอยู่ในบ้านหลังใหม่ ลูกหมูตัวโตก็ทำงานตลอดเวลา เพราะเขาสร้างบ้านจากอิฐและหิน ลูกหมูตัวอื่นคิดว่าความพยายามของเขานั้นไร้ประโยชน์ พวกเขาจึงเล่นสนุกฆ่าเวลาไปวันๆ
นายจะทำให้ยุ่งอย่างนี้ทำไม ในเมื่อนายสามารถทำเสร็จเร็วแบบเราได้ จะกลัวอะไรขนาดนั้น
ลูกหมูตัวโตไม่ใส่ใจคำพูดเหล่านั้น เขาทำงานเป็นเวลา1อาทิตย์และสร้างบ้านที่ทำจากอิฐและหินได้สำเร็จ วันต่อมาหมาป่าผู้หิวโหยก็เข้ามาใกล้ๆบ้านพวกเขา ก่อนอื่นเขามาอยู่หน้าบ้านที่ทำจากฟาง ลูกหมูตัวสุดท้องกำลังพักผ่อนในบ้านฟางของตัวเองหมาป่าเคาะประตูเรียก
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุย แกทำอะไรฉันไม่ได้ บ้านฉันแข็งแรงพอ
หมาป่าจึงขู่คำรามและพ่นลมใส่บ้าน แต่ลูกหมูตัวน้อยก็หนีไปได้ด้วยความยากลำบาก และเขาวิ่งไปยังบ้านพี่ชายที่ทำมาจากกิ่งไม้ เขาเคาะประตู เมื่อลูกหมูตัวกลางเปิดประตู ลูกหมูตัวสุดท้องก็ถลาเข้าไปข้างใน
เร็วเข้าปิดประตู เดี๋ยวหมาป่าเข้ามาได้ ไม่ต้องห่วงหรอกมันทำอะไรในนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
สักพักหนึ่งหมาป่าก็มาที่บ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สองและตะโกนเข้าไปข้างใน
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุย แกพังบ้านฉันไม่ได้หรอก
หมาป่าจึงขู่คำรามและพังบ้านกระจุย ลูกหมูทั้งสองวิ่งไปที่บ้านของหมูตัวที่สามโดยที่แทบจะหนีจากหมาป่าไม่รอด
พี่ครับหมาป่ากำลังมาทางนี้ เราจะทำยังไงดี
หมูตัวโตตอบด้วยความมั่นใจ
ไม่ต้องห่วงหมาป่าเข้ามาไม่ได้หรอก
สักพักหนึ่งหมาป่าผู้หิวโหยก็มาถึงบ้านหมูตัวที่สามที่ทำมาจากอิฐและหินและตะโกนใส่ลูกหมูทั้งสามตัว
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุย อย่าคิดแม้แต่จะลอง เจ้าหมาป่าวายร้าย แกเข้ามาไม่ได้หรอก
หมาป่าโกรธมากเขาคำรามใส่บ้านแต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเขาทำลายบ้านหลังนี้ไม่ได้เขาพยายาม
เนี่ย ก็เนี่ยแหละไม่มีอะไรยากอย่างที่บอก มันก็จะคล้ายๆเหมือนประตูคุรุมินิดนึง ถ้าใครไม่มีตัวละครอ่ะ ย้ำเหมือนเดิมถ้าใครไม่มีตัวละครก็สามารถใช้ตัวพวกนี้ได้ มีธาตุมืดธาตุแสง เน้นเป็นธาตุมืดธาตุแสงไว้ เพราะว่ามันเป็นธาตุที่ตีแทบจะทุกธาตุเข้าอยู่แล้ว ไฟก็ไม่แพ้ น้ำก็ไม่แพ้ พืชก็ไม่แพ้ แค่แพ้กันเองเฉยๆ ประมาณนี้ แล้วก็ย้ำอีกทีว่านี่ประตูซื้อตรงนี้ Merchant อาลูคาดจะเกิดตรงนี้แค่นะ ตัวละครไม่จำเป็นต้องใช้กอลลี่ก็ได้ แต่ที่ใช้กอลลี่เพราะว่า กันเหนียวเผื่อได้ประตูลับ เดี๋ยวมันจะแพ้เอา เดี๋ยวมันจะไม่คุ้ม อย่าลืมใส่โซ ด้วยนะจ๊ะ quest ก็ตามมัน ลงประตู 50 รอบ ก็ถือว่าทำ3 quest นี้ไปในตัว ประตู 50 รอบ ฆ่าบอส 20 ตัว หา Dark Fragment 300 จริงๆ จากเท่าที่ดูเนี่ย น่าใช้ Dark Fragment เยอะมากเลยนะ เพราะว่าแต่ละตัวมันใช้ 200-300 เลยวะต่อการอัพตัวหนึ่ง ก็ประมาณนั้น แต่ละ quest ก็ง่ายมากนะ มันจะมีแค่ quest อันเดียวที่ยากมั้งที่เป็นของ ตัว อานอสไหมนี่ ที่ต้อง solo modify 3 อันขึ้น ที่เหลือก็ง่ายๆ ไม่น่ามีอะไรยาก ก็ขอให้โชคดีจากการ AFK หา อานอสกับพี่ เลยนะลืมชื่อ เมจากจีนนะจำชื่อไม่ได้ ไปละ